โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาในช่องนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะฮะเผื่อทุกคนเบื่อแล้วเอ้ยทำไมเล่นแต่เกมเดียวอ่ะวันนี้ผมเปลี่ยนเกมให้แล้ว วันนี้ขออนุญาตเล่นเกม FC Mobile นะขออนุญาตเล่นเกม FC Mobile เพราะว่าอยากจะทำมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำก็คือรอเวลาปั้นทีมก่อน ตอนนี้ทีมผมก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ เหลือแค่เปลี่ยนบางตัวดูครับ ทีมผมเนี่ยเกือบจะฟูลหนึ่งร้อยแล้วนะ ขาดแค่กองกลางกองหลังแบ็กซ้าย กองกลางเนี่ยต้องเปลี่ยนเจอร์ไลน์กับกาวี่ อืม แล้วก็เปลี่ยนโรเบโตคาร์ลอสเพราะว่าผมจะเอาโรเบโตคาร์ลอสไอคอนมา จากกิจกรรมไอคอน ผมว่าต่อจากโรเบโตคาร์ลอสน่าจะเป็นเช็คแน่นอน ถ้าเท่าที่ผมเดาไว้นะ ซึ่งวันเนี้ย ผมจะมาทำอะไร ไม่รู้ครับ <laughs> หยอกเล่น คือผมก็ตั้งเอาไว้แล้วแหละว่าจะขายเช็ค เพราะว่าผมรู้สึกว่าเช็คช่วงนี้แม่งมันเริ่มจะแย่แล้ว เดี๋ยวดูกัน จะซื้อตัวอะไรดี ขอขออนุญาตดูก่อนนะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าต้องเปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนเป็นตัวไหน เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเล่นวันนี้เลยเนี่ย วันนี้คือเพิ่งเปิดอ่ะ ก็คือแบบถ่ายถ่ายคลิปเปิดเกมปุ๊บก็คือเข้ามาเลย อืม ทำไมราคามันขึ้นเยอะจังวะ คาซิยาสเหรอ อยู่อยู่ใน list อยู่ใน list ชิลู ชิลูโหดอะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า อยากได้แบบตัวดีๆสักตัวหนึ่ง เอามาเป็นตัวใช้งาน ใช้งาน เพราะว่ามันใช้งานจริงๆนะ ใช้งานเลยแหละ น่าจะดอนนะดอน ซื้อเม็ดม่วงก็ได้แล้วมั้ง เหลือเฟือ ดอนอะซื้อเม็ดม่วงก็ได้แล้ว ดอนเนี่ยมันก็โหดนะ แต่มันโหดแค่บางช่วงไง แต่ผมก็มองว่า มันก็ดีอ่ะ มันดีมากๆด้วย แบบใครงบน้อยๆก็ซื้อได้อะอย่างเช่น อย่างเช่นร่างยูโรเนี่ย ผมเคยใช้รอบนึงนะ มันดีมากเลยนะ อืม แล้วก็เปลี่ยน มันเลือกไม่ถูกจริงๆครับ หรือว่าจะเอาคาซิยาส คาซิยาสถึงเม็ดอะไรวะ เม็ดม่วงเหมือนกัน อาจจะเป็นเม็ดแดงก็ได้ แต่ว่ามันจะมีค่าภาษีเยอะหน่อย ยากเลย โอบลักนะ โอบลักมัน อาจจะยังไม่ดีว่ะ เอาเม้นมา เม้นมาเลยครับ คลิปนี้ใคร ยังเล่น Fc Mobile อยู่ช่วยแนะนำผมหน่อยครับ แนะนำผมหน่อย งบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้าน เพราะผมจะขายเช็ค อ้าว สี่สิบแปด เลยนึกว่า เออ นั่นแหละ งบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน ซื้อตัวอะไรได้บ้าง ก็เม้นมาเลยครับ เม้นมาเลย <coughs> เม้นมาเลย เดี๋ยวผมจะจะซื้อเลย แล้วก็มาทำคลิปต่อไป วันนี้ขอทำกิจกรรมเงิน ขออนุญาตทำนะฮะ มันต้องทำ คือกิจกรรมไอคอนเนี่ย ผมก็เก็บมาเกือบจะทุกอันแล้วนะ มีแต่พวกแบบช่วงหลังๆอะเนี่ย แฟรงค์แลมพาร์ด แลมพาร์ดก็จะแบบ ไม่ มัน จะเอาทำไมไม่รู้นะ แลมพาร์ดเนี่ยกองกลาง ไม่เอาครับ ลาอูน ลาอูนก็ไม่เอาเพราะว่าผมมี เอส ที ที่ดีแล้ว ต่อไปครับ โรเบโตคาร์ลอส ตำนานบานาน่าชูด นี่ครับ สาเหตุที่ผมต้องการที่จะขายโรเบโตคาร์ลอสก็เป็นเพราะว่าผมกำลังจะได้โรเบโตคาร์ลอสเก้าเก้ามา เฮ้ย ใครสายฟรีเนี่ย ได้ตัวดีๆไปใช้เลยนะ ได้ทั้งโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ ไม่มันได้โรเบโตคาร์ลอสเก้าเก้าอ่ะ ดูเก้าเก้ากู ดูดิ เช็คราคาก่อน โห สี่สิบเจ็ดล้าน ย่ำแย่มากเลย มัน มันย่ำแย่อะ แล้วผมมองว่าโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยมัน มันปั่นแบบ เขาเรียกว่าเตะไอ้นี่ดี ไอ้อะไรวะ ฟรีคิก เออ เตะฟรีคิก ดี ดีนะ ดี ดีมากๆเลยแหละ วันนี้ขอทำกิจกรรมฟรีเพราะว่าแต้ม แต้มผมหมดแล้ว ต้องรอตอนประมาณแปดโมง แปดโมง เก้าโมง มาทำอันนี้กัน มาครับ ใครยังไม่เคยเล่น ก็ไปโหลดเล่นเอาเลยครับ ก็ก๊อปชื่อคลิปผมอะ ไอที่มันเขียนว่า Fc Mobile พอตัวเกมอัปเดตนี่เตะดีขึ้นเลยนะ เนี่ย มัน มันรู้สึกว่าเตะง่ายขึ้นนะ เทคเดียวได้เลย โคตรโหดอะ มา กิจกรรมไอคอน ผมบอกเลยว่านานๆทีหนึ่งปีมาครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้ดิ แต่ว่าไอคอนอะมันมาทีนึงมันก็มายิ่งใหญ่นะ อย่างเช่นโรเบโตคาร์ลอส แล้วก็อะไรอะตอเรสเนี่ย ตอเรส ตอเรสก็ดี ตอเรสดี แต่ว่า สำหรับคนที่ขาดกองหน้า ก็ไปทำ ขาดกองกลาง ก็ไปทำแฟรงค์แลมพาร์ด ขาด ซาบิอลอนโซมันอยู่ตำแหน่งอะไรวะ ใครขาด ซี ดี เอ็ม ก็ทำ เจอหลาด ใครขาดกองกลาง ก็ทำ เพราะว่าตอนนี้มีเจอหลาดกับ ใครวะ แลมพาร์ดปะ ใช่ปะ เออ ใครขาดกองกลางก็ไปทำสตีเวนเจอหลาดกับแฟรงค์แลมพาร์ด ลาอูน ก็สำหรับคนที่ขาดกองหน้า ส่วนโรเบโตคาร์ลอสสำหรับคนที่ขาดกองหลังแบ็กซ้ายก็คือแบบงบมันไม่พอแล้วอ่ะ มันแบบมันมันไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ทุกคนต้องทำ สตีเวนเจอราร์ด ซาบีอลอนโซ กูอ่านชื่อมันถูกปะวะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ตอเรส แล้วก็แลมพาร์ด ลาอูน ถึงจะได้โรเบโตคาร์ลอส และต้องทำโรเบโตคาร์ลอสถึงจะได้เช็ค ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ผมเดาไว้ก่อนเลยว่ามันมี มันน่าจะมีเช็คอะ เออ ผมคิดเอาไว้เลยว่ามันน่าจะมีเช็ค ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ ว่ามันมีเช็คจริงหรือเปล่า ถ้ามีเช็คก็ดีนะ ขายเช็คได้ตังค์ เออว่ะ ถ้ามันมีเช็คเข้ามา แสดงว่า ผมว่าไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อโกใหม่อะดิ เผลอๆแม่งได้เช็คเก้าเก้าอ่ะ เช็คมันเท่าไหร่นะ เก้าแปดป่ะ เช็คมันเก้าแปดป่ะวะ เออ เก้าแปด แต่เช็คไอคอนน่า น่าจะเก้าเก้าป่ะ เออ น่า น่าสน น่าสน น่าสนดิ เออ ตอนเนี้ย กี่โมงรู้ไหมครับ หกโมงครึ่ง ถามว่าทำไมผมถึงรีบตื่นมาจัง นาฬิกาปลุกครับ ก็ตั้งปลุกเอาไว้อะ ตีห้า สุดยอด คลิปเนี่ยผมจะลงตอนหกโมงนะ รอดูได้เลย คลิปเนี้ย ผมลงหกโมงใครดู ก็ ก็ถือว่ามาตรงเวลาดีอะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่า ยอดวิวมันจะพุ่งหรือเปล่า ถ้ามันพุ่งผมก็จะทำ ควบคู่ไปกับ Pixel Car Racer นะ ถ้ามันดีนะ ถ้ามันไม่ดีก็ทำ เอ่อเดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออ ใครทำอะไรไม่เป็นนี่ครับ หน้าโหลด หน้าโหลดนี่คือแบบ เขารวมมาให้ทุกอย่างแล้วคุณต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็เจอทีมไอคอนนะฮะ ฟูไอคอน นั่นไงโดดมาให้แล้ว โยฮันครับโยฮันครับ โยฮันครับ กุลิดเหรอกุลิดเหรอกุลิดเหรอ จัดไปก่อนอ้าว อ่าได้ใช่ไหมขึ้น ปีเต๋อใช่ไหมเขิน เจอกู ส่งให้วีดิตกองหลังอุ้ยเกือบแล้วนิดเดียว อุ้ยเตะอะไรของมันวะ ฮู้ เตะอะไรวะ อ้าวเรียบร้อยไม่ฟาวด้วยสุดโหด คือถ้าฟาวต้องยิงลูกโทษนะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อทำผิดใน ขอบเขตโทษอะเออ นี่ รู้ทาง ส่งลูกชิปครับ ลูกชิปครับ กาวี กาวีเด้อกาวีมึงอยู่เลยตรงนี้เนี่ย ส่งให้เดสโก้ซาร่า เปิดช่องเรียบร้อย ซาร่าหนึ่งร้อย ดูครับ ส่งให้ เดสโก้เดสโก้ส่งให้ซาร่าแล้วก็เตะปั่นโค้งครับทำไมขึ้นรับไม่ได้รับไม่ทันจริงๆนะฮะ ครับส่งให้เฮนรี่เฮนรี่ส่งให้หลุยฟิโก้หลุยฟิโก้ส่งให้ครับครับ กุลิตยืน กุลิตนี่ถือว่าโหดนะเขาเล่นทุกตำแหน่งเลย จัดไปก่อน จัดไปก่อน ตัวเนี้ยผมผมสุ่มได้นะแม่งมันโคตรดีเลย เอ้ยมันมันดีจริงๆได้มาเก้าเก้าได้กองหน้าอยู่ชิวๆนานทีจะให้มันเตะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะให้ อ่าไอ้บักซาลา ไอ้บักซาลา สวัสดีครับบาย สวัสดีครับบายสวัสดีครับบาย โยนขาบ่อเอาหลังลุดหลังลุด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เนี่ยสาเหตุที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย เลิกไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ตัวดีๆเหนียวเหนียวไม่มีเลย ก็ให้กอง เอ้า เอ้า โอ้ยอะไรอ่ะ แย่เลยแย่เลย หลุดครับ มอลดินี่ มอลดินี่ก็มาเหอะมา มาเหอะ เดสโกมา หลุยฟิโก้ เดสโก้ เอ้ยไม่ใช่โซล่า ไอโซล่า โรเบโต ไอวิดิต <laughs> คาร์ลอสกูอยู่ข้างหน้า เดสโก้ เดสโก้กูวิ่ง เดสโก้กูวิ่ง เดสโก้กูวิ่งไอ้เรียบร้อย โอ้โห โดนลูกโทษ ใช่ไหม เอ้า พี่ชายเดสโก้กูโดนซะแล้ว เอา คาร์ลอส เล่นอะไรเนี่ย นี่ นี่ผมจะเปลี่ยนเช็คจริงๆแล้วเนี่ย ปั่นโค้งโค้งอุ้ยชนคานเข้า ดู อย่างนี้ผมกดแรงไปอีกนิดนี่คือออกออกแล้วนะดูดิ เนี่ยชนคานเข้าอ่ะโคตรโหดอ่ะ ยังโหดอ่ะจบแล้ว เจ็ดหนึ่งครับ โดน เอ ไอ ยิงไปรอบหนึ่ง หงอยเลย โอ้โห สิบสี่นาทีดูอะไรกันเนี่ยพี่พี่น้อง โอเคครับน่าน่าจะ โอเค น่าจะ ต้องเลิกลากันแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ